เดินหน้าบานมาชนะ
คะ
ขึ้นมานี่ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย
มีอะไรเหรอคะ
มาทำตีหน้าซื่อ ฉันจะคุยกับแกเรื่องภพ
เนี่ยน่ะเหรอ นบนภาระวังผลกรรมมันจะตกไปอยู่กับญาติฝ่ายหญิงของคุณนะคะ ยิ่งมีลูกสาวอีกสองคนแบบนี้ด้วย จำใส่สมองแกไว้ด้วยนะ มุตตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปแล้ว